กิจกรรมความเพียนมหาจักรพัรดิครั้งที่19รหัสเพียร5381อาธิตยะปริยสูตรเอวมเมสุตรังเอกังสมยังพัควาขยายังวิหรารติขยาสีเศส,สิทจิงพิขุสหัสเสนะตระโกทวาพิขุอามมนเตสิสัพังพิคเวอาธิตังกิจจะพิคเวสัพังอาธิตังจักขุพิญญาเวอาธิตังรูปาอาธิตาวิ จักขูวิญญาณังอาทิตังจักขูสัมผัสโซอาทิโตยมปิถังจักขูสัมผัสสะปัจญาอุปปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชารามะระเนนะโสเกหิบริเทเวหิทุเขหิโทมานเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติเวทมิโสตังอาทิตตัง สัทธาอาทิตาโสตะวิญญาณังอาทิตตังโสตะสัมผัสโสอาทิตโตยำปิถังโสตะสัมผัสสปัญญาอุปชติเวทยยตังสุขังว่าทุกขังว่าอาทุขังขะมะสุขังว่าตัมปดอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามะะเนนะโสเกหิปริเวเทหิทุเขหิโทมะนะเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติ วาธามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานะวิญญานางอาทิตังคานะสัมภสูอาทิโตยมปิดทังคานะสัมภสะปัจชยญาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสักคินาโมหะโมหะคินาอาทิตังชาติยาชรามาลเนี่ขนะโสเกหิปริเวเทหิทุเขหิโทมานเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวาธามิ ชิวหาอาทิตาราสาอาทิตาชิวหาวิญญาณนาคะทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิดทางชิวหาสัมผัสสัพพัจจยาอุปชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขะสุมาสุขังว่าตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชารามะเลเนนะโสเกหิปริเพเวหิทุเข,ขหิโทมะนัสเสหิอุปยาสะอุปยา เสหิอาทิตติวาธามิกโยอาทิโตโูทพาอาทิตตากายะวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสโสอาทิตโตยามปิดทางกายะสัมผัสสะปัจญาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปิดอาทิตตังเกณะอาทิตังอาทิตตังราคคินาโทสักินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชารามะเลยเนนะโสเกณิปิเตวีหิทุเคหิโทมะนาสี อุปยาสยาเสหิอาทิตตันติวาธามิอโนอาทิตโตธรรมมาอาทิตานโนวิญญาณังอาทิตังโนสัมผัสโสอาทิตโตยมปิดทางโนสัมผัสสัมปัญญอุปัชติเวทยยตังสุขังว่าทุกขังว่าอาทุขะมาสุขังว่าตัมปีอาทิตตังเกณนะอาทิตตังอาทิตตังราคักุนาโทสักินาโมหคกนาอาทิตตังชาติยาชรามาเลนะโสเกหิปริเทวีหิทุเกหิโทมะ นาเสหอุปยาเสฮีอาธิตันติวัวัวามีเอวังปัสสังพิขเวสุตวาริยะสาวโกจักขุสมิตนิพินทติรูเปสุป,ปินิพินทติจกักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสสีนิพินทติยามปิตังจักขุสัมผัสสปัจชยายอุป,ปชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมสัสขังวาตังตัสเมิงปีนิพินทติ โสตสัมิงปิณิพินทิโสสัทธาสุปิณิพินทติโสตวิญญาณีปิณิพินทิตโสตะสัมผัสเสปิณิพินทิตยำปิดถังโสตสัมผัสสะปัจยาอุปัชติเวทาตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัสมิงปิณิพินทิตคานัสมิงปิณิพินทิคันธาสุปิณิพินทิตคานาวิญญาณีปิณิพินทิคานะสัมผัสเสปิณิพินทิตยำปิดถังคานะ สัมผัสสปัจญาอุปชติเวทายตังสุขังวาอทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตาสินปิตนิพินทิตเชิวหายะนิพินทติระเสสุปิตนิพินทิตเชิวหาวิญญาณิปิตนิพินทิติชิวหาสัมผัสเสปิตนิพินทิยามปิทางเชิวหาสัมผัสสปัจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมาสุขังวาตาสินปิตนิพินทิกายะสัมผัสกายะสมิงปิตนิพินทิตโพทับ เพสุปินิพินทติกายวิญญาณปิตินิพินทติกายะสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทังกายะสัมผัสสปัจจายาอุปัสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขะมัสสุขังวาตามินปินิพินทติมานามินปิดนิพินทติธรรมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาณปิตนิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทังมโนสัมผัสสปัจจายาอุปสติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมัสสุขังวา ตัดสินินิคินทตินิพินทานนงวิราชาัชติวิราคาวิมุตตินิวิมุตตัดสนินิวิมุตติมีติตยานางังโหติคีนาชาติบุตรสิตังธรม,มะจริยังกัตตังกรณิยังนาปรังอิทธตายาติปชานาติติตอิทธามวุจจนาคะวา อัตาม,มานาเตภิกขุพักวันโตพาสิตังอภินันฑุปิมัตเมนจะปนะหวยากะระนัสมิงพิญญามาเนตสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอะสะเวหิจิตาน,นิวิมุตจ,จิงสูติอน,ตนัตตลักษณะตสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาภารานศียังมิหาตติอิสิปเตนะมิคาทเยตระโกพระควาปัญจวคีพิภูอามันเตศิรูปังพิขเวอนันตารูปัญจมิทังพิฆเวอนตาอภะวิสาณิทังรูปังอาภาทายะสังวัตเตยะรับเทะจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาเอาโหสีติยัสมาจักโผพิขเวรูปังอนัตตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะ จะลับปฏิรูปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนตาเวทนาจะนิจังพิขเวอันตาอาภาวิสะนอิฐันเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะลับเทถะจะเวทนายังเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโผพิขเวเวทนาอนตตาตสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตติณจะลับปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโห โหตุเอวังเมเวทนาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจกยีทางพิฆเวอันตาอาภะวิสระณียีทางสัญญาอาภาะยัสังวัตเตยะรับเทธะจากสัญญายะเอวังเมตัสัะโหตุเอวังเมสัญญาสัญญามาอหโหีติยัสมาจากโผพิฆเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาภาภยะสังวัตตตินะจะรับปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญา โหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังคารานตาสังคาราจาิทังพิทเวอันตาอภิวิสังสุปนาฮิทังสังคาราพาทายสังวัตเตยุงลับเพทะจะสังคารสังคารเรสุเอวังเมสังคาราโหตุเอวังเมสังคารามาอหิสุนติยสมาจักโรพิทเวสังคารานตาสังคาราอพาทายสังวัตตันตินะจารพติ สังขารสุขเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเฮสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจัจหิทางพิขเวอันตาอาภะวิสันายทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะลัพเทธาจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสิติยัสมาจักโภพิขเววิญญาณังอัปอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินะ ละพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณีโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัดยถาพิคเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุกขังวิปัสสินามะธรรมมังกลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสณีเอโสเมอัตตาตโนเหตังพันเตตัง กิงอัญญถะพิขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนาณิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปัสปรินามะทำมังกัลังมุตังสมะนุปัสสิตุงเอวะเอตังมะมะอะโสหะมัสนีเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัตยถาพิฆเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนาณิจังทุขังวา ตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปารินามาทำมังกลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญาถาภิกขเวสังคารานิจาวานิจาวาตตอนิจาพันเตยัมปานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปานิจังทุขังวิปะริณามาทำมังกลังนุตัง สมานุปัสสตุเอตังมะมะเอโสหะมัสนิเอโสเมอัตตาติโนเหตังอันเตตังกิงมัตยะภิกขเวยานังวิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังอันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปริลามะธรรมังกันลังนุตังสมะนุปัสสตุงเอตังมะมะอโศหะมัสหนเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาหหตะตัสมาติหะพิขเวยังกิจจิรูปังอติตานาคตาปัจจุบันนังอัชตังวาภะหิทาวาโอรากาวาสุขุมวาหินังวาปนิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะนะโศหะมัสหนินะ เมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทธพังยากาจิเวทนาอติตานาคตาปัจจุบันนาอัชตังวาพาหิทาวาโอราริกาวาสุกุเมสุกุมาวาหินาวาปนิตาวายาจุเรสันติเกวาสัพเพเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสนินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัต ปัญญาะทัทธพังยากาจิสัญญาตีตานาคตาปัจจุบันนาอัชตางวาพาหิทาวาโอราติกาวาสุมาวาหินาวาไฟนิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพสัญญาเนตังมะมัตเนโสหามัสมีณเมโสอัตตาติเอวเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญาะทัทพัง เยเกจิสังขาราอธิตานาคตาปัจจุบันนาอชตังวาพายิทาวาโอราริกาวาสุขมาวาหินาวาปเนตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัณีเนเมโซอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมัตปัญญายะทัตทพัง ยังติตจีวิญญาณังอติตานาคตาปัจจุบันนังอัจตันวาพาณิภาวาโอรันกาวาสุขมาวานินางวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามะเนโสหะมสนิเนเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทัทธพังเอวังปัสสังพิฆเวสุตวาอริยะสาวโกรูปัสนิปินทติเวทนายปินิิพนทติสัญญา ยาปนิพินทติสังคาเรสุปินิพินทติวิญญาณนสมิปินิพินทตนินิพินทางวิชรติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิมวิญญาณติมีติญาณนางโหติขีขีนาชาติบุสิตังธรรมะจรยิยงกตังกรรนยียงนาปรางังอัต พัตตายาติปชานาติติอิทธโมจจักขคะวาอัตมานาปัญจวคียาภิกขุภคะวันโตภาสิตังอภินทุนภิมัตินจะปนะเวยากะระนัสนิงพันยะมานีปัญจวคียาภิกุนังสะอนุปทายะอาสะเวหิจ,จิตตานิวิมุตจิงสูติ